โลหลัน This way. Okay. Vänta. นี่ก็จะเป็น ไฟแดงนะคะ ก็จะรอให้ขึ้นเขียว ระหว่างรอนะคะ พอขึ้นเขียวถึงจะเดินเข้าไปได้นะคะที่สวีเดน ที่นี่แบบนี้นะคะ มันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรา ยังไงก็เดินได้ ตอนนี้ข้ามได้ ข้ามได้แล้ว ทีนี้ก็จะมีรถบัสนะคะ ยาวมากนะคะ นี่ มาแล้ว พวกฝรั่งก็จะมี เข็นลูกเต็มรถหมดนะคะก็จะมี รถใสลมหนาวก็ไม่สนใจ โอ้ลมแรงมาก แรงมาก